ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shift and Drift ของคุณวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถยนต์ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Toyota Mini Fortuner 2026 รุ่นใหม่ที่มาพร้อมความหรูหราความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยรถคันนี้ไม่ใช่แค่การพัฒนาเพิ่มเติมจากรุ่นเดิม แต่เป็นการสร้างสรรค์ใหม่ทั้งหมดที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัว คนเมืองและผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยด้วยการออกแบบที่เล็กกระทัดรัดกว่ารุ่น Fortuner ปกติแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถ SUV พรีเมียมเอาไว้อย่างครบถ้วน Toyota ต้องการสร้าง Mini Fortuner เพื่อรองรับความต้องการของผู้ใช้ที่ต้องการรถ SUV ที่มีความคล่องตัวในการขับขี่ในเมือง แต่ยังคงความสามารถในการลุยทางไกลและรองรับสภาพถนนที่ท้าทายได้เหมือนเดิม รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Mini Fortuner 2026 ถูกออกแบบใหม่หมดเน้นเส้นสายที่คมชัดและมีความสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED Matrix Design โฉบเฉี่ยวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกดุดันเมื่อมองจากด้านหน้า กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ใหม่ของ Toyota ผสมผสานโครเมียมและสีดำเงาเพิ่มความหรูหราและความทันสมัย กันชนหน้าออกแบบให้แข็งแรงพร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ที่ไม่เพียงแต่เสริมความสปอร์ตแต่ยังช่วยในด้านการระบายอากาศ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 และ 20 นิ้วตามรุ่นย่อยตัวรถยังถูกยกสูงเพื่อให้สามารถลุยเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ แม้ว่าจะเป็นเวอร์ชันมินิแต่ยังคงความแข็งแกร่งแบบ Fortuner เอาไว้อย่างครบถ้วน ด้านข้างของตัวรถยังคงความบึกบึน มีเส้นคมชัดตั้งแต่ไฟหน้าลากยาวไปจนถึงไฟท้าย กระจกมองข้างมาพร้อมระบบกล้อง 360 องศา และสัญญาณไฟเลี้ยวแบบ LED มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถช่วยเพิ่มความเรียบหรู หลังคาแบบลอยตัว Floating Roof Design ให้ความรู้สึกสปอร์ตและโมเดิร์น ในขณะที่ด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย LED แบบใหม่ที่ทอดยาวเต็มความกว้างของรถ กันชนหลังถูกออกแบบให้หนาและแข็งแรง เพิ่มทั้งความสวยงามและการปกป้องในเวลาเดียวกัน สปอยเลอร์หลังคาและไฟเบรกดวงที่ 3 ยังคงให้ภาพลักษณ์สปอร์ตแบบเต็มขั้น เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร Toyota Mini Fortuner 2026 จะสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบให้กว้างขวางและหรูหรา วัสดุภายในใช้หนังแท้และวัสดุซอฟต์ทัชคุณภาพสูง เบาะนั่งดีไซน์ใหม่รองรับสรีระผู้โดยสารได้อย่างลงตัว เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศ ส่วนเบาะแถวที่ 2 สามารถปรับเอนได้เพื่อความสบาย และยังสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ด้านหลังสุดยังคงมีเบาะแถวที่ 3 สำหรับรองรับผู้โดยสารเพิ่มเติม แผงคอนโซลหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้เรียบหรูและล้ำสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงพรีเมียม JBL ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางที่ยอดเยี่ยม มาตรวัดดิจิทัลขนาด 12 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนรวมถึงระบบ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลที่จำเป็นขึ้นบนกระจกบังลมหน้า เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในการขับขี่ ระบบไฟภายในห้องโดยสารเป็นแบบ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามต้องการ เพิ่มบรรยากาศหรูหราและทันสมัย ด้านเทคโนโลยี Toyota Mini Fortuner 2026 จัดเต็มไม่แพ้ใครระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดถูกติดตั้งมาให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศานอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ที่สามารถช่วยผู้ขับขี่จอดรถในที่แคบได้ง่ายดาย ด้านขุมพลัง Toyota Mini Fortuner 2026 มีตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบและเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ ที่ให้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน เครื่องยนต์ไฮบริดมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าแรงสูง ให้กำลังรวมมากกว่า 210 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time 4WD พร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบทั้ง Eco Normal Sport และ Off-Road เพื่อรองรับทุกสภาพเส้นทาง ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนเมือง และยังคงความแข็งแกร่งในการลุยเส้นทางออฟโรด ระบบเบรกแบบดิสเบรก 4 ล้อพร้อม ABS EBD และระบบควบคุมการทรงตัวช่วยให้มั่นใจในทุกสถานการณ์ ราคาของ Toyota Mini Fortuner 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,150,000 บาทไปจนถึง 1,500,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด SUV ขนาดกลางแต่ได้ทั้งความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม toyota ตั้งเป้าให้ Mini Fortuner เป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองครอบครัวและนักเดินทางที่ต้องการรถคันเดียวที่ทำได้ทุกอย่าง โดยรวมแล้ว Toyota Mini Fortuner 2026 ถือเป็นการปฏิวัติรถ SUV ขนาดกลางที่รวมความหรูหราความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ดูพรีเมียม มีสมรรถนะยอดเยี่ยมและใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือลุยต่างจังหวัด toyota ได้สร้างสรรค์รถรุ่นนี้ให้เป็นตัวเลือกใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2026 และแน่นอนว่ามันจะกลายเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตลาดไทย Toyota Mini Fortuner 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้มีขนาดเล็กลงกว่ารุ่นปกติ แต่ยังเป็นการตอบโจทย์ความต้องการใหม่ของผู้ใช้รถในยุคปัจจุบันที่กำลังมองหาความสมดุลระหว่างความคล่องตัว ความหรูหราและสมรรถนะที่แข็งแกร่งรถ SUV รุ่นนี้จึงถูกวางตำแหน่งให้อยู่กึ่งกลางระหว่างรถยนต์สำหรับครอบครัวและรถสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางผจญภัย ซึ่งถือเป็นจุดขายที่แตกต่างจากคู่แข่งในตลาด ในมุมมองขององค์การออกแบบภายนอก toyota ตั้งใจให้ Mini Fortuner 2026 ถ่ายทอดความเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner รุ่นใหญ่แต่ปรับให้มีความทันสมัยและกระทัดรัดมากขึ้น เส้นสายตัวถังมีการใช้แนวคิดแบบ Dynamic Force ที่ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวแม้ในขณะที่รถจอดอยู่ เสา A และเสา C ถูกออกแบบให้บางลงเพื่อให้มุมมองผู้ขับขี่กว้างและดูโปร่งตา หลังคาเสริมด้วยราวหลังคาที่ออกแบบให้สอดคล้องกับสัดส่วนของรถ เพิ่มความแข็งแรงและยังสามารถใช้งานจริงได้สำหรับผู้ที่ต้องการติดตั้งกล่องสัมภาระหรืออุปกรณ์กีฬา ไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่มากับระบบ Adaptive High Beam สามารถปรับลำแสงอัตโนมัติเพื่อไม่ให้แยงตารถคันอื่น ขณะเดียวกันยังคงให้แสงสว่างที่คมชัดบนถนนมืดสนิท ไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ที่ฝังอยู่ในกันชนหน้าถูกออกแบบให้เข้ากับเส้นสายโดยรวม และยังเสริมบุคลิกความดุดันของตัวรถ ล้ออัลลอยที่มีการออกแบบให้เลือกหลายสไตล์ ตั้งแต่แบบสปอร์ตเน้นความหรูหรา ไปจนถึงล้อออฟโรดที่ดูแข็งแรงดุดัน ตัวถังสีพิเศษอย่างสีแดงเข้มแบบ Glossy Metallic Red ถือเป็นไฮไลท์ที่สะท้อนความหรูหราและโดดเด่นในทุกสภาพแวดล้อม ด้านการใช้งานจริง Toyota Mini Fortuner 2026 ถูกออกแบบให้มีมิติที่เล็กลงกว่ารุ่นปกติ ทำให้การขับขี่ในเมืองที่มีถนนแคบหรือที่จอดรถจำกัดเป็นเรื่องง่ายขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงความสูงจากพื้นรถ Ground Clearance ไว้ในระดับที่สามารถลุยน้ำขึ้นทางลาดชันหรือเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ การจัดสัดส่วนตัวถังยังทำให้การเข้าโค้งมั่นคงขึ้น ลดอาการโคลงตัวของรถซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนชื่นชอบ เมื่อมองเข้าไปในห้องโดยสารความโดดเด่นของ Toyota Mini Fortuner 2026 คือการใช้วัสดุที่เหนือกว่ามาตรฐานของรถในระดับราคาเดียวกัน พื้นผิวหนังที่นุ่มมือการเย็บตะเข็บแบบหรูหราและการตกแต่งด้วยลายไม้หรือโครเมียมรมดำ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเพิ่มความพรีเมียมในทุกมุมมองแผงประตูและที่วางแขนถูกหุ้มด้วยวัสดุนุ่ม เพิ่มความสบายเมื่อใช้งานในระยะยาว เบาะนั่งคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อม Memory Function ที่จดจำตำแหน่งที่นั่งของผู้ขับได้ถึง 2 รูปแบบเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีคนขับหลายคน ส่วนเบาะผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง และสามารถปรับเอนได้หลายระดับ รวมถึงยังมีช่องปรับอากาศแยกอิสระสำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีกด้วยทำให้การเดินทางไกลไม่อึดอัด เทคโนโลยีที่ใส่เข้ามานั้นถือว่าเต็มพิกัด ไม่เพียงแค่หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่และระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง แต่ยังมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในรถ Toyota Connected Services ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบสถานะของรถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นระดับน้ำมันเช็คประตูว่าล็อกหรือไม่และยังสามารถสตาร์ทรถหรือปรับอุณหภูมิแอร์ล่วงหน้าได้จากระยะไกล ระบบความปลอดภัยขั้นสูงก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดมาพร้อมการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ฉลาดขึ้น สามารถตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานได้แม่นยำขึ้น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control รองรับการขับในสภาพการจราจรติดขัด โดยรถสามารถหยุดและออกตัวตามรถคันหน้าได้เองโดยที่ผู้ขับแทบไม่ต้องแตะเบรกหรือคันเร่ง ขุมพลังที่มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบและระบบไฮบริดนั้น ถือเป็นการสร้างความยืดหยุ่นให้กับผู้บริโภค เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรให้พละกำลังเกินพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ส่วนระบบไฮบริดเหมาะสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังได้แรงบิดทันใจจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การเร่งแซงหรือขึ้นทางชันทำได้อย่างราบรื่น ความคุ้มค่าของ Toyota Mini Fortuner 2026 ไม่ได้อยู่แค่ราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่ารุ่นใหญ่ แต่ยังอยู่ที่ความสามารถในการใช้งานจริงที่หลากหลาย ผู้ขับสามารถใช้รถคันนี้สำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันโดยไม่รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไป แต่เมื่อถึงเวลาต้องเดินทางไกลหรือออกทริปต่างจังหวัด รถคันนี้ก็ยังตอบโจทย์ความอเนกประสงค์ได้เต็มที่ ภาพลักษณ์ของผู้ใช้ Toyota Mini Fortuner 2026 จึงไม่ใช่เพียงคนที่ต้องการ SUV สำหรับครอบครัวแต่ยังรวมถึงคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถหรู มีสไตล์และพร้อมลุยทุกสถานการณ์รถคันนี้ยังตอบโจทย์กลุ่มผู้หญิงและคนเมืองที่อยากได้ SUV ที่ไม่ใหญ่จนเกินไปแต่ยังให้ความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง ท้ายที่สุด Toyota Mini Fortuner 2026 ถือเป็นก้าวใหม่ที่สำคัญของ Toyota ในการสร้างรถ SUV ที่สามารถเจาะตลาดได้กว้างตั้งแต่คนเมืองครอบครัวเล็กไปจนถึงนักเดินทาง มันไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานความพรีเมียม ความล้ำสมัยและความทนทานไว้ในคันเดียวผู้ที่กำลังมองหารถ SUV ที่ใช้งานได้รอบด้านแต่ยังคงความหรูหรา Mini Fortuner รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในปี 2026